งานท้องคาน ด้านหลังเก็บงานผิวงานสันบานประตูห้องนอนเก็บงานไม่เรียบร้อยงานสีผนังด้านหลังโดยรอบด่างเก็บงานใหม่ทดสอบการใช้งานชักโครกไม่พบสิ่งปฏิกูลที่ถังบำบัดห้องนอนใหญ่เก็บงานความเรียบร้อยผิวท้องปูนสำเร็จหลังวงกบประตูทางเข้าลงรถใหม่งานกระเบื้องพื้นยาแนวเข้ามุมบันไดล้น ลบคมกระเบื้องธรณี
สวัสดีค่ะทุกคนเน่วันนี้อ้อมไม่ได้พาทุกคนมาดูบ้านสวยๆเหมือนทุกทีนะ แล้วอ้อมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย วันนี้อ้อมอยู่กับพี่กิตค่ะ จาก Focus House Thai
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือฉมังในการตรวจรับบ้านก่อนโอน
ครับ
<laughs> คืออ้อมพาทุกคนไปดูบ้านสวยๆมาเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคนป้ายยา ตอนนี้ก็คิดว่าโอเค มันต้องเป็นความรับผิดชอบของอ้อมแล้วแหละที่จะต้องพาทุกคนมาขอความรู้จากพี่กิตในการตรวจรับบ้านก่อนโอน ว่าอย่ารีบให้ดูดีๆก่อน เพราะเรื่องนี้มันสำคัญมากจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ถือว่าสำคัญมากนะครับเอาเป็นว่ามากๆเลยแล้วกันเพราะวันนี้เราซื้อบ้านราคาแพงนะครับ มันไม่ใช่มาคุยกันเล่นๆได้แล้วเราซื้อบ้านอย่างน้อย5ล้านเนี่ยพอผ่อนเสร็จเนี่ยก็ไม่นี่เกือบ10ล้านนะครับโดยเฉลี่ยนะ คุณอ้อมคิดว่าในการตรวจบ้านเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด
ถ้าเป็นอ้อมนะอ้อมเป็นคนซื้ออ้อมก็จะคำนึงอะน้ำรั่วไหม ผนังซึมไหมระบบไฟใช้ได้ปกติไหมอะไรพวกนี้ที่อ้อมคำนึงถึง
ครับ อันนั้นคือคุณอ้อมอยู่ในเวของ ในการทำคลิปเรื่องบ้านอยู่แล้วนะแต่ลูกค้าโดยส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจพวกนี้เขาจะมองว่าบ้านฉันสวยไหมไม่สวยสวยไหม ดูดีไหมโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่คำถามที่เจาะจงแบบนี้นะคือคนที่เขาโฟกัสในบ้านจริงๆหนึ่งหลังคาน้ำรั่วไหม หน้าต่างรั่วไหมหรือง่ายระบบน้ำระบบไฟงานถาปัดงานโครงสร้างนั่นคือ4หมวดหลักที่เราตรวจ นะครับ
ก็คือเป็นสิทธิ์หมวดหลักๆสำคัญที่ต่อให้ลูกค้าไม่ได้ request เราก็ต้องตรวจให้เขาเพราะมันสำคัญ
เป็นสิ่งจำเป็นมากเดี๋ยวผมจะพาน้องอ้อมเนาะพาไปดูงานที่ใช้ว่าเรียบร้อยอันนี้คือเรียบร้อยนะลองดูกันมาเชิญดูครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจให้เลยคือตั้งแต่ร่องรางวีตรงนี้เลยฮะนี่เรียกร่องรางวี
อ่ะตอนหลังนี้ ค่ะ
พื้นถนนเราไม่ต้องตรวจเพราะถือว่าเป็นส่วนกลางนะครับเราไม่ต้องไปตรวจของเขา
มันจะเริ่มเป็นอาณาเขตของลูกค้าเราก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ตั้งแต่นี้อันนี้เขาเรียกแรมทางขึ้น
โอเค
นะฮะ วิธีการตรวจได้ง่ายก็คือผิวมันต้องเรียบร้อยคอนกรีตต้องไม่แตกนะครับต้องเก็บให้เรียบร้อยเห็นไหม
พวกนี้ถือว่าแตก
พวกนี้เป็นโพรงเป็นโพรงอย่างเงี้ยถือว่าใช้ไม่ได้
อ๋อแล้วก็จะมาติดสติกเกอร์ใช่ไหมคะโอเค
นะครับ แปะติ๊กเกอร์ไว้นะครับ มาดูรั้วเห็นไหม อย่างเงี้ยสีมันร่อนเห็นไหมฮะ ถ้าปัญหาง่ายๆคือบางครั้งเขาเตรียมผิวผนังความชื้นยังไม่หมดก็เลยรีบไปทาสี
อ๋อ
มันก็เลยร่อนนะพวกนี้ง่ายฮะแค่เอา เหล็กโป๊มาขูดสีออกขัดใหม่ก็ใหม่มาดูตัวนี้อย่างเช่นเหล็กรั้ว สีเป็นสนิม เหล็กเป็นสนิมเห็นไหมฮะ
อันนี้มันเกิดจากความชื้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้ใช้คำว่า
หรือว่า
ตอนเขาเอาเหล็กมาใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้ทาสีกับสนิมให้ดี
อ๋อ
ใช่เป็นบ้านคุณอ้อมเอาไหมล่ะหรือคุณอ้อมจะมาทาเอง
ไม่เอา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 
ใช่ไหมเนี่ยเราเขย่าดูฮะติดตั้งแน่นไม่แน่นเนี่ย
อันนี้คือถือว่าแน่นไหมคะ
ถือว่าแน่นนะครับพวกรอยเชื่อมต่างๆก็ต้องดูเป็นรอยตามดไหมถ้าเป็นรอยตามดเนี่ยเวลาน้ำก็จะเป็นน้ำไหลเยิ้มเป็นน้ำสนิมเยิ้มๆอ่ะ
เข้าใจ
น่าเกลียดช่องไฟแอดระยะสวยงามก็ต้องเดินดูให้โดยรอบครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะพามาเริ่มตรวจงานคร่าวๆนะครับอันนี้มันเป็นพื้นลานจอดรถนะครับวิธีการตรวจคือใช้วิธีการใช้เหล็กเคาะง่ายๆเลย นี่นะฮะอันนี้คือเสียงที่มันเกิดการล่อนนะฮะ
แล้วถ้าไม่ร่อนเสียงเป็น
ถ้ามันล่อนจะเป็นแบบนี้ มันจะแน่นๆนะฮะมันจะตั้นๆอันนี้คือมันโปร่ง
อ๋อเสียงมันจะตันๆแต่อันนี้คือฟังรู้เลยโปร่ง แปลว่าข้างล่างมันร่อน
ข้างล่างเมื่อคืนร่อนสังเกตว่าที่ผมเคาะเนี่ยทั้งหมดเลยผมว่าน่าจะประมาณสัก40กว่าตารางเมตรนะครับแต่มันมีจุดเดียวที่มันเกิดการร่อน ฉะนั้น เรียนทุกคนที่ตรวจงานหรือว่าไปรับงานนะครับมันไม่ใช่ว่าตรงไหนเป็นร่อนนิดนึงแล้วก็แก้ไขทั้งหมดจริงๆผมว่ามันไม่จำเป็น
ก็คือพี่กิตกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นจุดเนี้ยเป็นพี่กิตเป็นเจ้าของบ้านพี่กิตปล่อย
นะครับ ถ้าเป็นผมเจ้าของบ้านผมปล่อย
แต่ว่าอันนี้เราต้องแจ้งเจ้าของบ้านไหมคะ
เราต้องแจ้งเจ้าของบ้านฮะเวลาตรวจงานมีปัญหาแค่ 5% ผมจะให้แจ้งลูกค้าหมดเลยแล้วค่อยอธิบายลูกค้าต่อว่าอะไรที่มันควรแก้ไม่ควรแก้
อ๋อถ้าอย่างตรงเนี้ยมันไม่ควรแก้เพราะอะไร
ถ้าแก้ไปแล้วนะครับพื้นทั้งหมดเวลาเขาแก้เนี่ยถ้ามันสามารถหยอดน้ำปูนตรงร่องตรงนี้ได้และน้ำปูนมันเข้าไปทำให้เนื้อมันแน่นได้ก็ถือว่าง่ายแต่โดยส่วนใหญ่สายล้างเวลาเขาแก้เขาจะเลาะตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ทำใหม่ เพราะทำไมเกิดอะไรขึ้นครับสีมันก็จะเพี้ยน
เพราะว่ามันใช้มือคนผสม่
ใช ถูกต้อง นะครับมันเป็นเรื่องของคนทำงานแต่นั้นความเพี้ยนปุ๊บสีมันก็จะด่างจนน่าเกลียดละ
ซึ่งถ้าลูกค้ารับได้เรื่องสีเพี้ยนก็
ก็ทำไป
แก้ก็ได้ก็แล้วแต่เขา
แต่ส่วนใหญ่ผมตรวจงานผมจะแนะนำลูกค้าว่าอย่าหาเรื่องเลยเดี๋ยวไปดูต่อฮะมาเชิญครับ
ดินเสมอดินหญ้าเสมอ
ใช่อันนี้ก็ภาพรวมที่เราตรวจครั้งแรกเลยก็ต้องเดินดูภาพรวมพื้นดินหญ้านะครับระดับหญ้าระดับดินทั้งหมดต้องอัดให้เรียบร้อยไม่เป็นหลุมเป็นบ่ออ่ะมาต่อเลยครับอันนี้ถังน้ำ นะครับวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องมันต้องมีฐานรองรับให้เรียบร้อยซึ่งจะมีบางคลิปใช่ไหมที่เราไปตรวจกันไอ้ที่ผมมันมีบางคลิปใช่ไหมที่เห็น
ใช่อ้อมเห็นที่บางโครงการพี่กิตลงภาพก็คือ วางบนหญ้า
บางหญ้าผมว่าน่าจะเกิดจากเขารีบมากกว่าโดยธรรมชาติของคนทำงานอยู่แล้วเขาจะรู้แล้วการติดตั้งไอ้แท้งน้ำพวกนี้มันต้องมีฐาน นั่นน่าจะเป็น
แปลว่าเวลามันบีบเขาใช่ไหมคะ
น่าจะอาจจะเป็นแบบนั้น
แต่อันนี้คือเห็นพี่กิตเปิดบ่อพักน้ำไว้หมดเลย
ครับ ตัวอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่
มาเลยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มันซีเรียสนะครับ
อันนี้คือสำคัญที่สุดในตัวบ้านแล้ว
สำคัญมากสำคัญมากใช่อันนี้คือระบบถังส้วมหรือถังบำบัดนั่นแหละ
ค่ะ
เราก็ต้องตรวจให้ลูกค้าโดยเอาขนมปังเนี่ยใส่ในชักโครกนะฮะแทนอุจจาระเราแล้วกดมันก็ต้องมาลงที่นี่
แล้วก็กด อ๋อ ก็คืออย่างที่เศษขนมปังที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ
ใช่ ใส่ในจากข้างบน
พี่กิตเป็น โอเค
ใช่มันจะมีสี่เหลี่ยมมีสามเหลี่ยมสมมติว่าห้องน้ำเรามี5ห้องก็อันนี้สี่เหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมอันนี้เป็นรูปดาวอะไรแล้วแต่ออกแบบไว้กดเสร็จปุ๊บก็จำลองว่าห้องนั้นนะเป็นอึกดแล้วมันมาที่นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ
อืม
แล้วก็มาอธิบายลูกค้าว่าการใช้งานใช้ยังไงการดูแลรักษาดูยังไงการตรวจยังไงระดับน้ำต้องประมาณนี้ถ้าต่ำกว่านี้คือถังแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอธิบายลูกค้าไปนะครับ
อื ม
ส่วนตัวนี้จะเป็นบ่อดักกลิ่น กลิ่นมันมาจากท่อน้ำทิ้ง shower จากการอาบน้ำนะฮะที่อธิบายลูกค้าบ่อยๆนะครับมันก็จะเหมือนลำไส้เราจะมีคราบไขมันเกาะขาวๆถูกไหมฮะมันก็เลยใช้วิธีการทำมันก็ได้ให้น้ำเนี่ยมันหล่อในท่อน้ำตลอดเวลา
อืม
ถ้าไม่มีเลยเนี่ยท่อมันก็จะแห้งมันแห้งปุ๊บไอ้คราบเมือกๆขาวๆจะเกิดการเน่าจะบอกว่ากลิ่นเหม็นน้ำเน่าอ่ะ
อืมก็คือมาเกิดจากตรงนี้
ใช่จะต้องติดตั้งตรงนี้แต่เขาใส่ข้องอจุ่มไปในน้ำให้เรา
อืม
ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติอ่ะเดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้เราตรวจหลังนี้แล้วเราไปเจอปัญหาคือ ชักโครกกดแล้วขนมปังไม่โผล่อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาซีเรียสนะครับปัญหาซีเรียสมากอ่ะมาเดินดู
ก็คือบ่อพักนี้ใช่ไหมคะถังบำบัดที่เป็นเจ้าปัญหาใช่ไหม
บ่อนี้ เมื่อกี้ที่เราตรวจกันคือห้องน้ำชั้นบนมันไม่มานะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง นะครับ กดแล้วไม่มาแสดงว่าระบบท่อน้ำทิ้งจากชักโครกที่เขาปล่อยลงมามีปัญหาละ
อ้าวเดี๋ยวพี่
อาจจะมีพวกเศษขี้ปูนอุดตันก็ได้
กิต
จ้ะ
ถ้าเกิดพี่กิตใส่ขนมปังลงมาแล้วเขาไม่มาโผล่ตรงนี้แปลว่าขนมปังมันไปไหนอะ
หนึ่งมันอาจจะท่อน้ำทิ้งของชักโครกอาจจะมีพวกขี้ปูนไปเกาะหรือมีพวกขี้ดินไปเกาะมันเลยทำให้ขนมปังเราติดตรงนั้นเราจะบอกว่ามันกดแล้วมันไม่มาแล้วมันลงใต้ถุนบ้านเคยเจอไหมผมก็เคยเจอนะโหดร้ายนะตลกอ่ะ
เคยเจอที่ไปซึมตามกำแพงด้วย
นะมันเจอเยอะแต่ว่าน้ำมันมาไงแต่กากไม่มาเนี่ยว่ะถ้าน้ำมันมาก็แสดงว่าระบบมันจ้ำชัวร์แหละแต่กากมันคงติดแต่นี่วิธีการแก้เดี๋ยวโครงการก็จะไปทำวิธีการอัดน้ำเข้าไป
อ่า อ่า เขาจะหาตามท่อเองว่ามันไปติดอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะอ๋อ
เพื่อเคลียร์ ใช่ ไม่รู้เราซื้อบ้านใหม่มันต้องสะอาดและมันต้องมา
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะพี่
โอเค อ่ะเดี๋ยวเชิญดูไปเชิญเลยครับ
ในตัวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือจะเป็นงานอะไรคะงานสถาปัตยกรรมหรือว่างานระบบไฟนะคะ
มันจะเป็นหมวดของงานสถาปัตยกรรมงานสถาปัตยกรรมก็คือก็เรียกว่าความสวยงาม ความสวยงามก็ใช่
วอลเปเปอร์ฝ้าผนังต่างๆนานา
วอลเปเปอร์ปูดีไหมงานฝ้าด่างไม่ด่างกระเบื้องพื้นร่อนไม่ร่อนปูเรียบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูคร่าวๆดูคร่าวๆอย่างเช่นสีฝ้าอย่างเงี้ยตรงนี้ด่างเห็นไหมฮะถ้าเรามองย้อนกลับไปเห็นไหม
ได้ได้ เห็นค่ะเห็นชัดด้วย
มันจะด่างเป็นปื้ดเลยแต่ยิ่งดับไฟจะยิ่งเห็นชัดนะครับฉะนั้นวิธีการแก้งานพวกนี้เนี่ยเขาต้องทาสีทั้งหมดทั้งแผงอย่าไปทาเป็นจุดๆ
อ่าใช่เห็นชัดด้วย ใช่ มันจะด่างก่อนจะลง
เพราะง่ายคืออย่าเป็นสีถนนชัยอ่ะบอกให้สติ๊กเกอร์แปะตรงนี้ก็ทาตรงนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันไม่ได้เวลาแก้ไขงานพวกนี้มันต้องแก้ทั้งหมด
อ๋อมันก็เลยจะเห็นว่าพี่กิตแปะสติกเกอร์แค่จุดเดียวทั้งฝ้าเนี่ยเพราะสุดท้ายเขาแก้เดี๋ยวเขาแก้ทั้งหมด
พอแล้วอย่า ใช่อย่าแปะเยอะ
อืม
โอเคอย่างเช่นมุมนี้เห็นไหมงานผนังข้อมุมเบี้ยวเห็นไหมฮะนี่ฮะงานวอลข้อมุมมันจะเบี้ยวเบี้ยวเห็นไหม
อ๋อคือเขาเก็บวอลเปเปอร์ไม่เนียบใช่ไหมคะ
ไม่เนียนแล้วก็เบี้ยวใช่
อ๋อ
ไม่ต้องไปจ้องขนาดนั้นนะตรวจงานออกมาไกลๆนี่มองเลงอย่างนี้เห็นไหม สาดสายตาเข้าไปก็คือจบแล้วการตรวจงานคุณไม่ต้องไปนั่งเพ่งอะไรขนาดนั้น
แต่เคยเห็น
มันเป็นงานคนทำประติมากรรมการตรวจงานที่ดีมันควรที่ให้เกียรติโครงการด้วยโครงการก็ให้เกียรติเราด้วยนะครับหมายความว่าไปตรวจทุกครั้งเราต้องเข้าใจว่าโครงการเขาลงทุนมหาศาลนะครับอะไรที่พอช่วยโครงการเขาได้ก็ช่วยแต่ไม่ใช่ว่าช่วยแบบไปซุกซิกอะไรกับโครงการอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะตรงไปตรงมาต้องเข้าใจว่าคนซื้อบ้านเขาก็ถือว่าซีเรียสเขามองเรื่องเงินที่เขาซื้อบ้านเป็นเรื่องใหญ่บางคนซื้อเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเขา
อืม อืม
ถูกไหมอันนี้ผมจะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับให้เกียรติกันไม่ใช่ว่านัดตรวจรอบ2ยังไม่เสร็จอะไรเลยแล้วก็นัดมาตรวจอย่างเงี้ยถือว่าไม่ให้เกียรติกันใช้ไม่ได้
อืมคือเราให้เกียรติช่างช่างให้เกียรติเราเราให้เกียรติลูกค้าลูกค้าก็ให้เกียรติเราและช่าง
นะครับ ให้เกียรติเรา ใช่ เราตรวจงานเราต้องช่วยโครงการเขาด้วยผมว่าสิ่งสำคัญในการตรวจงาน ให้ความรู้ลูกค้าดีกว่า
อย่างจุดหน้าบ้านพี่กิตก็คือถึงเวลาลูกค้าเข้ามาพี่กิตก็จะแนะนำว่าเออถ้าเป็นพี่พี่ปล่อยพี่ไม่แก้
ผมปล่อยอธิบายมันถ้าเกิดว่ามันซ่อมแล้วมันจะออกเป็นรูปแบบนี้นะมันจะแก้ไขนะเหมือนกระเบื้องอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่ากระเบื้องยิ่งแก้ยิ่งช้ำนะครับกระเบื้องร่อนแต่ละแผ่นมันมีโอกาสจะเริ่มเป็นแผ่นใหญ่นะครับถ้าเกิดแก้มาปุ๊บสีอาจจะเพี้ยน
อื
นี่คือประเด็นที่1 2แก้มาแล้วแผ่นนี้กระเบื้องโดยรอบอาจจะเกิดการร่อนต่อก็ได้
ม อื
ถูกไหมขณะทำการแก้ไขแผ่นใหม่ช่างไม่ได้โปรเทคดีๆแผ่นอื่นจะมีรอยขูดขีดก็ได้เห็นไหมออกทะเลไปเรื่อยสุดท้ายแก้มาปุ๊บสีเพี้ยนอ้าวทำไง
ม
รื้อใหม่หมด
ไม่คุ้ม
ก็ไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดมันมีเตียงทับตู้บังไม่มีผลกับชีวิตก็ต้องคุยอธิบายลูกค้าดูว่าพี่เอาไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกฉันไม่ได้ฉันซื้อของไปฉันต้องเอา
ก็ไม่คุ้ม แล้วแต่เขา
ก็แล้วแต่เขาอะเงินเขาอะถูกป่ะแต่ในฐานะคนตรวจต้องอธิบายเขาหน่อยช่วยโครงการเขาด้วย
<laughs> ต้องแล้วแต่เขาละ อ่ะต่อไปพี่ต่อไปคือ
นะครับ อ่ะมาดูต่อไปเลยไปห้องครัวเดี๋ยวพาดูงานไฟฟ้านะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คือผมจะพามาดูเรื่องของงานไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ถือว่าซีเรียสมากๆนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่รู้เรื่องไฟฟ้านะครับการตรวจงานไฟฟ้าสิ่งสำคัญคือ 1. การเดินสายไฟถูกต้องตามข้อกำหนดการไฟฟ้าไหม นะครับ 2. มีกระแสไฟฟ้ารั่วในระบบหรือเปล่า นะครับ 3. ไอตัวลูกสะกิดแต่ละลูกแต่ละลูกกับสายไฟที่เขาเอามาใส่เนี่ยมัน balance กันไหมลูกสะกิดลูกใหญ่สายไฟก็ต้องใหญ่ลูกสะกิดเล็กสายไฟก็ต้องเล็กนะครับแล้วก็ไอ้สิ่งสำคัญไอ้ตัวนี้เล็กตัวกันดูดตรงนี้ยาวๆเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหม
อ่า อ่า ใช้งานได้จริงไหมพี่
นะ ใช้งานได้จริงหมายความว่าถ้าไม่เกิดการช็อตแต่ละครั้งมันจะทำงานให้เราหรือเปล่าใช่ให้ลูกค้าดู
ตัดเองไหม อย่างที่พี่กิตติดไว้นี่คือเขาไม่ตัดเหรอคะหรือว่า
อ๋อมันเบี้ยวบูบี้เห็นมันติดตั้งเนี่ยเบี้ยวเห็นไหม
อ๋ออ๋อพวกนี้คือเราก็ต้อง concern ต่อให้ไม่ใช่จุดที่เราโชว์เราก็ต้อง concern
ใช่ดูเห็นไหม ดูเขาติดเห็นไหม ไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกรายการให้ส่วนตู้นี้ที่เราผมตรวจเนี่ยงานถือว่าโอเคแล้วล่ะแต่สำคัญก็คือติดตั้งไม่แน่นแล้วก็ไม่เรียบร้อยซึ่งอธิบายลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าติดแม่งไม่สวยเลยว่ะซึ่งติดได้กว่านี้ดีได้กว่านี้
อ๋อ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดของระบบไฟก็คือสายดินอย่างเงี้ยเราเช็คยังไงอ่ะ
มันมีอุปกรณ์ test อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ตรวจเช็คเรื่องของสายดินว่าปลั๊กที่โครงการเขาติดตั้งให้เราเนี่ยสายดินใช้งานได้จริงไหมนะครับ จริงๆตัว200 บาท
อ๋อ
นะครับ เสียบเข้าไปเห็นไหมฮะ
ก็ถ้าอ้อมอยากรู้ว่าเอ๊ะสายดินบ้านอ้อมมันยังใช้งานได้ปกติว่าอ้อมซื้อตัวนี้
ก็ซื้อตัวนี้เลยผมขายให้ตัว500
ได้อ๋อ ดูอย่าง เมื่อกี้พี่จะบอก200
เอ้าเหรอลืมตัวโอเค ก็ซื้อไปเลยแล้วครับมันมีขายในเน็ตเยอะแยะเลยนะครับมันจะขึ้นสถานะบอกถ้าเกิดขึ้นไฟ2จุดแบบนี้คือสายกาวใช้ปกติมันจะมีบอกแม้กระทั่ง ปลั๊กทั่วไปที่เขาช่างเอาสายไฟใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันใส่ไม่ตรงตามสเปค อุปกรณ์เขามันจะฟ้อง
ราคาตัวเลขนี้คืออะไร
อันนี้คือมันบอกกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาในบ้านเรา
อื
ครับผมมันประมาณ230แต่จริงๆเราใช้220ใช่ไหมฮะทั่วไปมันจะเกินมานิดหน่อยแล้วก็กด
ม
test ดูมีอุปกรณ์ test นะกดตึ๊บเห็นไหมพอมันเกิดการตัด
อ๋อแล้วมันก็จะตัดคัทเอาท์ก็ตัด
ใช่ถ้าตัดก็แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนั้นใช้งานได้ปกติ
เมื่อกี้เสียงปัก แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะเช็คทุกสวิตช์ทุกสวิตช์เพื่อมาดูว่ามันตัดตรงไหมใช่ไหม
ต้องเช็คทุกสวิตช์ ใช่ แต่ว่าตัวกันดูดเขาไม่ได้ติดให้เราทุกจุดนะเขาจะติดเฉพาะจุดที่มันซีเรียส อันนี้ก็เรียกว่าพื้น engineer นะครับ พื้น engineer ใช่ก็คืออาจจะเอาไม้อัดมาเป็นฐานแล้วก็เอาหน้าไม้จริงสัก3
Engineering Wood
มิลแปะเคลือบหน้าใช้เป็นตัวเข้าลิ้นเหมือนกันฉะนั้น feeling ในการตรวจงานมันไม่ใช่ว่ามันจะแน่นตึบมันมีค่า error นะครับเดินแล้วมันอาจจะมีการยุบนิดหน่อยอย่าให้ยุบแล้วกันนะฮะ
เพราะมันมีโฟมอยู่ข้างล่าง
ใช่ นะครับวิธีการตรวจงานคือต้องไม่ตกท้องช้างต้องไม่เป็นหลังเต่าร่องรอยต่อต้องเรียบมีรอยขูดขีดไม่เอาสีเลอะไม่เอานะครับสิ่งสำคัญในการตรวจงานนะครับห้ามทำให้ของเขาเกิดความเสียหายเพราะอะไรเพราะตัวลูกค้ายังไม่ได้โอนบ้านฉะนั้นกรรมสิทธิ์ยังเป็นของโครงการเขาอยู่นะครับตรวจทุกครั้งผ้าเอ่ยหรืออะไรต่างๆเอ่ยทำให้เกิดความเสียหายไม่ได้น้ำหกต้องให้รีบเช็ดมีรอยขูดขีดจากอะไรต่างๆไม่ได้นะครับถือว่าไม่ได้ถือว่าเป็นมารยาทสำคัญมากๆอันนี้ก็จะพามาตรวจงานในห้องน้ำที่ผมขังน้ำไว้นะครับเห็นไหม
ห้องน้ำ เขาจะเข้ามาชุ่มๆแฉะๆทุกห้อง
จริงๆคือท่อมันตัน
โอ้
ไม่ใช่ ลูกค้าบางทีลูกค้าเขาไม่เข้าใจเดินมาเฮ้ยกิติกรทำไมท่อน้ำบ้านที่มันตันอะผมไม่ใช่ผมขังน้ำไว้อ่ะทีนี้ขังน้ำเพื่ออะไรนะครับจริงๆแล้วหลักการก่อสร้างเนี่ยก่อนที่เขาจะปูกระเบื้องก็ต้องขังน้ำที่ไว้ก่อนแล้ว24 ชั่วโมงแล้วค่อยปูกระเบื้องจะได้เช็คว่าน้ำมันจะรั่วลงฝ้าไหม
อ๋อเพราะจังหวะรั่วมันรั่วตั้งแต่ตอนก่อนฉาบ
ใช่ใช่คือไอ้พวกปัญหาของรอยรั่วพวกนี้เนี่ยถามจริงว่ามัน 100% ไหม มันไม่รู้หรอกครับเพราะเรามาตรวจงานก่อสร้าง ไป
หลังก่อสร้างแล้ว
ใช่
กิจจะใช้วิธีอุดดินน้ำมันอย่างที่อ้อมเข้ามาแล้วอ้อมเห็นตั้งแต่แรกใช่ไหมคะอุดดินน้ำมันแล้วก็ปล่อยน้ำนองๆไว้ชั่วโมง
ใช่ใช่ น้องๆไปเลยก็คือ1 ชั่วโมง
เพื่อดูว่ามันจะมีจุดไหนรั่วไหม
ใช่ถ้ามันรั่วปุ๊บก็จะซึมลงที่ฝ้าข้างล่างก็จะแฉะเปียกน้ำหยดเลย
เคยเจอ
อ่ะไม่รู้ละขังน้ำได้อะไรได้บ้าง1รั่วลงฝ้าไหม
อืม
2ปล่อยแล้วท่อมันตันไหม
อืม
เหมือนอ่างอาบน้ำเนี่ย
อันนี้ก็คือตันใช่ไหม
ปล่อยตั้งนานตัน
ไม่ใช่อ๋ออันนี้คือเราปล่อยแล้วด้วย
ปล่อยไปแล้วผมกดไปแล้วฮะ
ปล่อยแล้วจริงด้วย
น่าจะตันอ่ะไม่น่าจะละคงตันไปแล้วอ่ะโอเคนะครับแล้วปล่อยน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขังพื้นไหม ถูกไหมปล่อยในปริมาณน้ำพร้อมกันได้เยอะเนี่ย พร้อมกันทุกๆห้องเนี่ยแล้วมันไหลเต็มท่อเลยบูดพร้อมกันลงไปข้างล่างเนี่ยไอ้ขอแขวนต่างๆที่เราไม่เห็นใต้ฝ้าเนี่ยมันจะหลุดไหมมันจะพังไหมมันจะรั่วไหมที่สำคัญในที่ผมเจอนะชักโครกเนี่ยยึดไม่ค่อยแน่นนะครับ ผมเคยไปตรวจทีแล้วแค่เอาขาไปดันนี่ฮะ หลุดเลย
อันนี้ก็คือวิธีตรวจเหรอคะมันอย่างนี้เลยเหรอมันแค่แบบดันแค่นี้
อันนี้ต้องออกแรงนิดนึง
อ๋อ
นี่ออกแรงมันนิดหนึ่งเงี้ย
ก็คือถ้าเขาติดตั้งไม่ดีมัน
มันก็จะหลุ
หลุดเลย
ดไปเลย
ทั้งโคกทั้งอันเนี่ยนะ
ใช่เคยไปตรวจแล้วเซลล์เขามาบอกอ้าวคุณทำของก็เสียหาย เราบอกเอ้า ผมไม่ทำอะไรเนี่ยผมมาแค่งัดนะเนี่ย
ชักโครก
แค่มันยึดน็อตขันนิดเดียวมันไม่ได้เยอะอะไรเลยแค่ไปย้อนกลับไปบอกช่างให้มาติดตั้งว่าเฮ้ยติดให้มันเรียบร้อย
มันก็จะอันตราย
ใช่มันอันตรายเหมือนคนอ้วนๆเนี่ยไปนั่งแล้วขยับตัวหรืออะไรเงี้ยถูกปะอ่ะมาอีกอันนึงพวกอ่างล้างหน้าเหมือนกันก็ต้องเปิดน้ำให้มันเต็มนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำพร้อมกันแล้วก็เอามือเนี่ยไปล้วงดู พวกเนี้ยพวกพีแท็บดูแท็บข้างล่าง
อ๋อในช่วงระหว่างที่เราปล่อยน้ำใช่ไหมคะเราจะลูบดูว่ามันรั่วไหมไหลไหม
ใช่ ถ้ามันมีหยดน้ำก็ถือว่ารั่วก็แก้ไขนะครับพวกนี้แล้วสำคัญอีกตัวนึงก็คือพวกนี้ฮะ ขอบกระเบื้องเนี่ยเห็นไหมมันจะบาดเห็นไหม เนี่ยมันคมเห็นไหม
อ๋อ
ลูกแรงๆปึ๊บมันจะบาดเท้า อย่างเงี้ยถือว่าเป็นซีเรียสต้องตรวจให้ลูกค้า
เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเพราะพี่กิตไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบสถาปัตยกรรมรู้สึกว่ามันซ่อมได้มันแก้ได้
นะครับ ใช่ เขาเรียกว่า cosmetic ความสวยงามใช่ไหม
cosmetic
cosmetic คือ cosmetic เนี่ยมันแล้วแต่บุคคลบางลูกค้าบางคนก็โหฉันเอาทุกเม็ดโอ้ยไปถึงเขาเรียกว่ามดนะก็เอาอย่างเงี้ยมันก็เกินไป
แต่สิ่งที่ซีเรียสจริงๆคือเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
ใช่การใช้งานเนี่ยมันน้ำจะขังพื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่กระเบื้องก็ต้องเคาะนะมันจะมีการเคาะอยู่อย่างกระเบื้องแผ่นใหญ่ก็จะเคาะ5จุดนะครับตามมุม1 2 3 4 5ถ้ามันร่อน3ใน5ก็ต้องรื้อเปลี่ยนใหม่
แล้วประตูหน้าต่างอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเราอยากรู้ว่าน้ำซึมไหมน้ำรั่วไหมนี่ก็คือวิธีทดสอบ
ก็ง่ายๆเลยก็ใส่ยางฉีดนะครับ
มันต้องฉีดนานแค่ไหนถึงจะรู้คะว่ามันซึม
จริงๆยิ่งนานยิ่งดีอ่ะปิดเป็นชั่วโมงยิ่งดีเราอยู่บ้านปกติฝนตกนานไหมล่ะ
นาน
ยิ่งนานยิ่งดีแต่ส่วนใหญ่เช่นลูกค้าผมว่าครึ่งชั่วโมงก็ขี้เกียจแล้ว
ซึมปุ๊บมันก็
มันก็จะซึมตามขอบพวกนี้จะเป็นสีเปียกๆชื้นๆใช่
จะซึมทันทีเลย อ๋อ หลังนี้ถือว่าหลังนี้ไม่มี
ใช่ไม่มีแต่บอก trick shot ให้ นะครับถ้าลูกค้าไม่มีสายยางเอาขวดน้ำเนี่ยฮะกรอกลงไปในร่องเลย
อ้าวเหรอ
ตรวจน้ำกรอกในร่องนี่ถือว่าโหดกว่านะฮะ
โหดกว่าแบบนี้
โหดกว่าแบบนี้
ส่วนตรงนี้ก็
อันนี้จะมา test ในเรื่องของน้ำที่ระเบียงว่ามันจะขังหรือเปล่า ก็ใช้วิธีการเอาน้ำราดน้ำฉีดไปเลยแล้วก็ให้มันไหลปกติ
อ๋อคือเขาจะหายเขาจะแห้งไปของเขาเองตามปกติของปกติแต่ถ้าเกิด defect คือมันจะเกิดน้ำ
ใช่ ครับผม น้ำมันก็จะขังแต่นี่บางโครงการโดยส่วนใหญ่ที่เขาใช้ในการตรวจกันคือว่าเฮ้ยมันจะระเหยมันจะระเหยอะไรเนาะไหมเข้าใจคำว่าระเหยป่ะ
อ๋อ เข้าใจ
เมื่อไหร่แล้วแต่ที่น้ำมันขังอยู่แล้วมันระเหยนั่นหมายความว่าความชื้นของมันระเหยในอากาศแต่ฝุ่นที่มันอยู่มันจะกองที่พื้น
คือเราต้องการให้มันไหลโฟลว์ลงไป
ผมต้องการให้มันเดรนออกไป
อ่า
ไม่มีมาระหงระเหยไม่คุยด้วยหรือบางที่นะครับเขาจะใช้วิธีการสเปคก็คือถ้าเมื่อไหร่น้ำในกระเบื้องนะครับท่วมไม่เกินเหรียญบาท
เหรียญบาทวางนอน
เหรียญบาทวางอยู่และน้ำท่วมไม่เกิน
อ่ะ
ถือว่าผ่าน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครมาบัญญัติข้อนี้
แต่ซึ่งถ้าเป็นพี่กิตไม่ผ่าน
ผมไม่สนใจจะมาอะไรไม่รู้อาจารย์ไม่ได้สอนมาไม่รู้ใครบัญญัติผมไม่สนใจน้ำขังก็คือขัง
ก็คือถ้าจะเหรียญบาทจะต่ำกว่าเหรียญบาทจะเท่าไหร่ก็คือต้องเดรนอ่ะ
มันต้องเดนอ่ะ
มันจะน้อยมันจะมากมันจะหยดเดียวมันก็ต้องเดรน
ใช่ หลักการง่ายๆเวลาอาบน้ำในห้องน้ำอ่ะถ้าเกิดน้ำมันขังนิดหน่อยอ่ะมันจะมีคราบสบู่ขาวๆไปกองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบไหมเวลาเราเข้าไปออกหลังสกปรกต้องเอามือเช็ดไหม
ไม่ชอบสกปรก สงสารแม่บ้านใช่
มันสกปรกอ่ะไม่รู้อ่ะอยู่ดีคืออาบน้ำเสร็จมันต้องเดนออกคือจบอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นไปตรวจบนหลังคา
อ้อมต้องขึ้นไหมพี่
เฮ้ยต้องขึ้นดีมาขนาดนี้แล้ว
จัดไป
ไปโอเค
หลังคายังไงอะคะพี่
หลังคาที่เราตรวจเนี่ยมันจะมีช่องสวิตทีนี้คงขึ้นยากแหละนะครับปีนขึ้นไปดูการตรวจหลังคาสิ่งสำคัญคือไปดูว่าหลังคาน้ำรั่วไหมนี่น้ำรั่วดูแบบไหนก็จะมีน้ำหยดที่ฝ้านะครับรอยหยดน้ำบนฝ้ามันมีหลายชนิดมันไม่ใช่ว่าหยดติ่งแล้วอันนี้น้ำรั่วหมดไม่ใช่อาจจะเป็นคนทางไฟขึ้นไปทำงานแล้วเหงื่อมันหยดก็ใช่นะฮะบางทีลมผวนหอบฝนมาหยดมันก็นานๆทีมันก็มีโอกาสแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญนะครับส่วนสำคัญคือน้ำที่มันหยดลงฝ้าต้องหยดลอยซ้ำๆซากๆอย่างนี้คือน้ำที่จุดเดิมนี่คือน้ำรั่ว
ที่จุดเดิม
นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของกระเบื้องหลังคาแตกไม่แตกนี่ดูง่ายอยู่แล้วดูช่องแสงของกระเบื้องที่มันลอยขบกันเนี่ยถ้ามันช่องแสงมากกว่าปกติคนมีประสบการณ์จะรู้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคุณปูกระเบื้องหลังคาไม่ดีนะต้องแก้ไข แล้วก็ดูในเรื่องของงานยื่นร่างงานฝ้าดีไหมไฟฟ้าสายไฟร้อยเฟล็กดีไหมเฟล็กคืออะไรที่เป็นใหญ่ๆเหล็กๆเกลียวๆเห็นไหม เฟล็กตัวนี้ทำหน้าที่ไม่ให้หนูกัดสายไฟ
กรุบกรุบนะคะทุกคนวันนี้คืออย่างที่บอกว่าเราพามาดูได้แค่คร่าวๆไม่ได้ดูแบบทุกจุด defect แต่ทีนี้ต้องถามพี่กิตแล้วว่าการตรวจรับบ้านก่อนโอนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรคะสรุปแล้ว
วันนี้ที่เราตรวจกันคร่าวๆเห็นไหมวันนี้ขนมปังไม่ลงถังบำบัด
นี่แหละประโยชน์
ถูกไหม
ไม่ต้องทำทำไมทำอะไรเบื่อ
แล้วก็ ระบบไฟฟ้าติดตั้งไม่เรียบร้อยเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของพวกน้ำขังอะไรต่างๆนะครับถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญนะครับเผอิญโชคดีที่เรามาดูแบรนด์ที่มันค่อนข้างจะดีฉะนั้น defect มันก็เลยน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบรนด์ที่มันไม่ดีล่ะ ถูกป่ะ มันคุยคนละเรื่องอะฮะ
ถ้ารับโอนไปแล้วจะมาขอให้เขาแก้ไขมันก็อาจจะง่ายหรือยากก็ไม่รู้อะเดา
อาจจะ ฟันธงเลย ถ้าโครงการดีๆง่าย ถ้าโครงการไม่ดีโคตรยากเลย
แต่ไม่บอกนะว่าโครงการไหนดีไม่ดีเอาไปดูกันเอาเอง
คือโดยหลักการอยู่แล้วเนี่ยเมื่อไหร่แล้วแต่อ้อยเข้าปากช้างอะไรกันพูดตรงไปตรงมาเลยนะก็คือเขาก็ไม่อยากจะเก็บงานให้เราโดยส่วนใหญ่โครงการเขาจะเก็บงานใครกันแล้วแต่ลูกค้าคนไหนกันแล้วแต่ที่เอาเงินให้เขาเร็วๆเขาจะไป take care ลูกค้ากลุ่มนั้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปว่าทุกโครงการนะอันนี้แบบจากประสบการณ์ผมนะฉะนั้นวิธีการคือตรวจบ้านให้เรียบร้อยให้เขาเก็บให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปโอนให้เขาครับ
และอย่างเงี้ยค่ะ4ปัจจัยระบบน้ำระบบไฟงานสถาปัตย์งานโครงสร้างจริงๆแล้วเราสามารถตรวจได้แค่3ปัจจัยเพราะว่างานโครงสร้างเนี่ยถ้าเราไม่เห็นรอยร้าวไม่มีรอยร้าวออกมาให้เราเห็นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับจะตรวจไงใช่ไหมคือเหมือนที่ผมบอกครับตรวจงานก่อสร้างที่ถูกต้องมันต้องตรวจระหว่างก่อสร้างอย่างเช่นว่ามันมีรอยร้าวอยู่รอยร้าวแผงหนึ่ง เรานัดโครงการมาตรวจบ่ายโมง8 โมงเช้าเขามาเก็บเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ ฉะนั้นงานที่เราตรวจมันไม่การันตีเหมือนที่ผมตรวจแรกๆเมื่อยุค10 ปีที่แล้วนะครับลูกก็ถามว่ากิติกรเธอตรวจแล้วเธอการันตีอะไรให้ฉันบ้าง พูดไม่อายตอบอึกอึกไม่ได้กูจะทำไงวะ
ทำไมนะ10 ปีที่แล้ว
เฮ้ยทำไงวะเฮ้ยทำไงเอาอึกอักวันนี้เหรอถ้าผมมีไมโครโฟนดังผมจะบอกเลยว่าไม่
ไม่การันตี
เพราะผมไม่ได้ตรวจระหว่างก่อสร้างให้คุณ ฉะนั้นการตรวจที่ผมตรวจให้คุณคือมันตรวจปลายเหตุตรวจเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้น ถามว่าไม่ตรวจดีไหม
ไม่ตรวจก็ไม่ได้อีก
ขนมปังกดไม่มา
ไม่ตรวจก็ไม่ได้
เห็นไหม ใช่ป่ะมันต้องตรวจ
ไม่ตรวจก็ไม่ได้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องตรวจระหว่างก่อสร้าง
ก่อสร้างใช่ซึ่งหลายๆโครงการเขาก็ไม่ให้เราตรวจ มันก็ต้องทำใจแหละฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเลือกซื้อบ้านให้เลือกซื้อบ้านที่มันมีแบรนด์
10 ปีจนถึงวันนี้ค่ะพี่เกดมาถึงตอนนี้ได้ยังไง
ครับ เรียนตรงว่ายิ่งตรวจยิ่งสนุก ผมมีความสุขมากเลยอันนี้พูดแบบพระเอกพระเอกหน่อยนะ พูดแล้วขนลุก เมื่อไหร่แล้วแต่ที่ลูกค้าเดินมาขอบคุณเราหลังจากเราตรวจบ้านเขาเสร็จขอบคุณมากพี่ดีมากพี่โอเคมากเลยผมรู้สึกประทับใจมากมีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งนะครับผมไปตรวจให้แกแกบอกว่าพี่ก็เหมือนหมอบ้านแหละ
ถูก
ถูกไหม
ถูก
วันนี้เราแก้ปัญหาให้เขาเคลียร์ปัญหาให้เขาได้ ผมรู้สึกว่ามันก็ได้บุญนะ ผมว่ามันได้บุญอ่ะแล้วยิ่งลูกค้าเดินมาแล้วเราแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วเขารู้สึกว่าโอ้ยบ้านหลังนี้ขอบคุณมากเลยพี่นี่แย่มากเลยมันก็เลยเป็นความสุข
พี่กิตจบ engineer มาจริงๆ
ผมจบ engineer มานะครับจบ engineer มาแล้วก็โชคดีที่เราผ่านงานด้าน QC มาก่อนนะครับแล้วก็เจอลูกค้าสัมพันธ์หลังการขายเป็นโฟร์แมนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมี feeling ในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยนะครับผมเชื่อว่า engineer ส่วนใหญ่คุยภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง มันจะคุยภาษาอะไรก็ไม่รู้นึกออกมาแต่วันนี้เรามาทำงานเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเวลาการสื่อให้ลูกค้ามันต้องค่อยๆคุยอ่ะมันต้องรู้ว่าเฮ้ยลูกค้าต้องการอะไรไม่ต้องไปใช้ศัพท์เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้เรียน engineer เหมือนคุณเขาไม่รู้หรอกเอาภาษาชาวบ้านย่อยๆง่ายๆดีกว่า
ย่อย โอเค อันนี้ไม่ถามไม่ได้พี่กิตไม่ถามไม่ได้ราคา
ครับผม ครับ ราคาเริ่มต้นเหรอมันจะสตาร์ทที่150ตารางเมตรสำหรับบ้านเดี่ยวในการตรวจ2ครั้งนะครับที่ไหนก็ได้ กรุงเทพมหานครเลยและปริมณฑลคร่าวๆเนี่ย150ตารางเมตร160ตารางเมตรจะเริ่มต้นประมาณ 6,000 บาทสำหรับบ้านเดี่ยวนะโดยเฉลี่ยเจ้าอื่นแล้วกันโดยรวมนะครับส่วนคอนโดก็จะเป็น 3,500 แล้วก็ทาวน์เฮาส์อาจจะเป็น 5,000 บาท ที่เหลือก็ไล่ตารางเมตรขึ้นไปเลย
ถ้ามีใครเนี่ยแฟนเพจอ้อมกำลังซื้อบ้านอยากให้พี่กิตเข้าไปตรวจให้ต้องติดต่อช่องทางไหนคะ
ก็ที่โฟกัสเฮาส์ไทย
แฟนเพจ
แฟนเพจนะครับหรือกิตติกรบทมาศโดยตรงเลยก็เอาเบอร์โทรขึ้นให้หน่อยแล้วกัน นะครับแล้วก็มีติดตามทวิตเตอร์เนาะ
ได้เลยทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์แล้วตอนนี้แนะนำเพิ่มนิดนึงเป็นช่องทางใหม่เผื่อคนสนใจอยากจะมีอาชีพเสริมผมเปิดคอร์สสอนตรวจรับบ้าน ถ้าใครสนใจเรียนนะครับก็ติดต่อมาที่ Skill Booster นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่ข้างล่างนี้
Skill Booster แฟนเพจ
นะครับ
ได้ค่ะ
ก็หรือโทรเข้ามาคุยเลยว่าเรียนแล้วเป็นยังไงต้องใครต้องเรียนได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับยินดีเลย ครับผมยินดียินดียินดี
ยินดีได้ <laughs> ได้ยินดีดีจริงๆยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่กิตมากเลยนะคะ
ครับ จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ความรู้ไปแน่นๆ <laughs> โหดบ้างดุบ้างมันบ้าง และก็ยังไงอ้อมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อ้อมด้วยนะคะขอบคุณ Land and House ที่พาเรามาค้นหาความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ Land and House ลูกค้าอ้อมพี่กิตอยู่ใน top อันดับที่เท่าไหร่ หลังจากที่ตรวจมา
อันดับที่หนึ่ง
พูดจริง
จริงตรวจบ้านสมัยแรกๆนะครับโทรไปหาเพื่อนที่แลนด์เฮาส์ทำไมมึงทำบ้านดีจังวะ
ไม่ได้เตรียมนะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริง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 เฮ้ยทำไมมึงทำบ้านดีจังวะเฮ้ยมึงก็บอกมึงให้
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ลูกน้องมึงไปตรวจงานเหมือนบ้านมันดิ
เออ
แค่ทำเหมือนบ้านคุณนะ
ถ้าใครไม่รู้จะคิดอะไรไม่ซื้อที่นี่ก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนแล้ว
ซื้อแลนด์เฮาส์ ดีสุดแล้วถ้าแลนด์เฮาส์ยังบอกไม่ดีประเทศไทยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้วครับ อันนี้จริงนี่จริงนี่จริง
โอเค
ครับผม
อ้อมหวั่นใจละได้ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่กีดอ้อมกับพี่กิตไปก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีครับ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 